เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของทุกสิ่ง โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม ความปรากฏชัด ธาตุคือเบื้องต้นของความปรากฏชัด แสงสว่างคือท่ามกลางแห่งความปรากฏชัด เวทนาคือที่สุดแห่งความปรากฏชัด ความผูกพัน ความหวังพึ่งพิงเป็นเบื้องต้นของความผูกพัน กรรมร่วมเป็นท่ามกลางแห่งความผูกพัน อุปาทานคือที่สุดแห่งความผูกพัน อิสรภาพ การปล่อยวางเป็นเบื้องต้นของอิสรภาพ สันโดษเป็นท่ามกลางแห่งอิสรภาพ พระนิพพานคือที่สุดแห่งอิสรภาพ